คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า ใครจะมาดามใจให้กับคุณ ใครกันนะ จะมาดามใจให้กับคุณนะ เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือก3กองนะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะ โอเคค่ะ อ่ะ3กองนะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะ ค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด บางคนอาจจะมากกว่า1กอง บางคนสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองได้เลยนะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยว่าใครกันนะที่จะมาดามใจให้กับคุณนะ เริ่มจากกองแรกเลยนะ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าคนกองนี้นะน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาก่อนหน้านี้ มันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณมันอาจจะแบบ ไม่ชัดเจนคลุมเครืออยู่นานอะไรเงี้ยจนบางครั้งบางทีคุณบางคนปิดกั้นความรักเลยก็เป็นไปได้นะถามว่าใครจะมาดามใจให้กับคุณต้องบอกว่าเป็นคนที่อยู่รอบตัวคุณซึ่งอาจจะเป็นคนที่ อาจจะเจอกันที่ทำงานที่เรียนนะเป็นไปได้เลยอาจจะเป็นรุ่นพี่ก็ได้นะ เป็นรุ่นพี่เป็นคนอายุมากกว่านะคะเป็นไปได้เหมือนกันแต่มากกว่าไม่เยอะนะหรืออาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละนะหรือเด็กกว่าก็เด็กกว่าไม่มากคือรุ่นไล่ๆกันต้องบอกว่าอย่างนี้ เขาจะมา อาจจะเจอกันจากการที่ คุณอาจจะกำลังอยู่ในภาวะที่ไม่โอเคแล้วเขาก็มาคุยด้วยมาสื่อสารหรือมาชวนไปเที่ยวมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณอะสดชื่นขึ้นมาอีกครั้งนะต้องบอกเลยเขาแอบสนใจคุณอยู่นานแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ามา สร้างความสัมพันธ์อะไรกับคุณเพราะว่าเห็นว่าคุณมี ใครอยู่หรืออาจจะแค่สงสัยว่าคุณมีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยกล้าแต่พอเขาเห็นคุณแบบแสดงออกชัดเจนว่าคุณแบบโสดอ่ะ เขาก็เลยเข้ามาหาคุณนะคนคนนี้นะอาจจะได้เจอจากการอย่างที่บอกไปอาจจะเจอจากงานจากที่เรียนหรือว่าจากการสังสรรค์อะไรบางอย่างนะ แล้วก็ได้พูดคุยกันได้สื่อสารกันนะคะแล้วก็จะทำให้ความรู้สึกของคุณมันสดใสซาบซ่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะแล้วก็ทำให้หัวใจของคุณที่เคยแบบว่าบอบช้ำหรือว่าอาจจะรู้สึกกลัวความรักเนี่ยกลับมามีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่สอง มาดูกันว่าใครกันนะที่จะมาดามใจให้กับคุณ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าคนกองนี้นะ แฟนคุณอาจจะแบบ เป็นไปได้ว่าคุณเพิ่งผิดหวังจากความรักผิดหวังจาก อะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นไปดังใจคุณหรือว่า ความรักที่มันไม่ได้สม ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้สมดังใจหมายอะนะคะ ถามว่าใครจะมาดามใจให้กับคุณต้องบอกว่าคนคนนี้นะ เผลอๆก็อาจจะเป็นคนในโซเชียลก็ได้นะหรือไม่ก็เป็นคนรอบตัวคุณที่ต้องบอกว่า ผิดหวังมาเหมือนกันเจ็บปวดมาเหมือนกัน feel เดียวกันอารมณ์เดียวกันนะมันทำให้คุยอะไรกันแล้วมันเข้าใจกันไปหมดเลยเพราะว่าอะไร โดนมาเหมือนกันเจอเหมือนกัน นะผิดหวังมาเหมือนกันโดนทำร้ายละทำร้ายจิตใจมาเหมือนกันนะก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วมันคลิกมากคุณก็รู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วคลิกมากนะอาจจะมีการปรับทุกข์กันก็เป็นได้หรือบางครั้งบางทีอาจจะเป็นเพื่อนคุณนะเพื่อนสนิทอะ เพื่อนสนิทหรือว่าคนรอบข้างเพื่อนพี่น้องที่สนิทสนิทกันอะแล้วปรับทุกข์กันคุยกันไปคุยกันมาแล้วเขาก็โสดแล้วก็โสดอะไรเงี้ย มันก็เลย spark กันเลยรู้สึกดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปได้เหมือนกันสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ คนที่จะมาดามใจคุณเป็นคนรอบตัวคุณนี่แหละนะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคอยปรึกษาเขามาตลอดเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ คนที่คุณคอยแบบมีอะไรก็คุยกับเขามีอะไรก็ปรึกษาเขามีอะไรก็พูดคุยกับเขาอะเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มาดามใจให้คุณมาทำให้คุณสดใสสดชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ คือต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกปลอดภัยด้วยอะเหมือนเขาเป็น safe zone ให้กับคุณเหมือนกันมันเหมือนกับเวลาคุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรอะได้ระบายได้คุยกับเขา แล้วมันรู้สึกสบายใจแล้วเผอิญว่าบางครั้งบางทีอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันคือมันเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาดามใจให้คุณนะเขาเป็นผู้ฟังที่ดี คอยรับฟังคุณคอยเข้าใจคุณให้ความเข้าใจคุณแล้วก็ไม่ตัดสินคุณมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากๆแล้วก็ อย่างที่บอกไปเนาะเขาอาจจะเจอมาเหมือนกันมันก็เลยยิ่งคุยกันยิ่งถูกคอก็เลยมาดามใจให้คุณในที่สุดนั่นเองนะคะโอเคค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะมาดูกันว่าใครกันนะที่จะเข้ามาดามใจกับคุณ โอเค ดูจากพลังงานต้องบอกว่าคนกองนี้นะ โดนหลอกก็เยอะ <laughs> โดนทำลายจิตใจก็เยอะ เจอคนเจ้าชู้ก็มี เจอคนไม่ซื่อสัตย์ก็มี คือเจอหลากหลายรูปแบบเลย คนที่จะมาดามใจให้กับคุณน่ะ ก็คือคนที่ต้องบอกว่า เป็นคนใกล้ตัวมากๆเป็นคนใกล้ตัวมากๆ อาจจะเป็นเพื่อนนะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่ ใกล้ชิดกันที่ไม่เคยคิดว่าจะแบบ มาเยียวยาใจให้กันมาก่อน เผลอๆแบบ คบกันอย่างเพื่อนคบกันแบบสนุกสนานเฮฮาร่าเริง ไม่คิดว่าจะมาดามใจให้เลยคิดว่าแบบ แค่คุยกันสนุกสนุกเล่นๆไม่ได้คิดว่าจะจริงจัง แต่กลายเป็นว่าเขามาดามใจให้คุณมาทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา อาจจะเจอเรื่องราวหนักหนาสาหัสในจิตใจค่อนข้างเยอะทีเดียวนะเจออะไรที่ไม่เป็นไปดังใจเจอความรักที่ไม่สมหวังเจอความรักที่ไม่ซื่อสัตย์เจอใครที่ไม่จริงใจกับคุณค่อนข้างเยอะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า จริงๆก็รู้สึกเศร้านะแล้วก็กลัวด้วยกลัวว่าจะเจอความรักอะไรแบบนี้อีก แต่คนคนนี้ต้องบอกว่าเขาอ่ะจะมาทำให้คุณเปิดใจนะ มาดามใจคุณแล้วมาทำให้คุณเปิดใจพร้อมที่จะกล้าที่จะรักอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับเขามาเติมพลังงานดีๆให้กับคุณหรือว่า มาทำให้คุณเชื่อมั่น นะที่จะกล้าที่จะลองเสี่ยง ในการมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะจากที่ไม่กล้านะต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นคนใกล้ตัวคุณนี่แหละนะ เป็นคนใกล้ตัวคุณนี่แหละที่ต้องบอกว่าอาจจะมีความ รู้สึกดีๆ ให้กับคุณ อยู่แล้วด้วยความที่คุณน่ะมีเสน่ห์นะ มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ว่าก็อาจจะ เผลอๆนะเผลอๆก็ เข้ามาจีบแบบโจงครึ่มเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน อาจจะเข้ามาจีบแบบชัดเจนเลยก็เป็นไปได้นะมาเยียวยาแบบชัดเจนมาแสดงตัวชัดเจนว่าเขากำลังให้ความสนใจคุณและต้องการที่จะแบบ สานสัมพันธ์กับคุณอ่ะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วต้องบอกว่าคนคนนี้นะมีความแพรวๆในตัวเหมือนกันนะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนพูดจาดีพูดจาหวานล้อม พูดจาเขาเรียกว่าอะไรอะชักจูงโน้มน้าวใจได้ดี ชักจูงโน้มน้าวใจได้ดีนะคะแล้วก็ มีเสน่ห์คนที่เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอะเข้ามาดามใจให้คุณอะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆคือเขาอะต้องบอกว่าเขาก็ฮอตอยู่นะคุณก็อาจจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เขาว่ามาชอบคุณเพราะว่าเหมือนเขาก็มีผู้หญิงรายล้อมหรือว่าผู้ชายรายล้อมมันเหมือนกับว่าเขาก็มีคน ให้ความสนใจเขาเยอะอะคุณก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ย เขาสนใจเราด้วยหรออะไรทำนองเนี้ยค่ะคุณอาจจะแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงที่เขาแบบ มาดามใจให้คุณ มาสนใจในตัวคุณอะไรทำนองเนี้ยค่ะแต่ต้องบอกเลยว่าคนที่เลือกกองนี้คนที่จะมาดามใจให้คุณเป็นคนที่คุณจะเซอร์ไพรส์แน่นอนนะเป็นคนที่รู้จักเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆดูมีคนอยู่ล้อมรอบรายล้อมตัวเขาเยอะนะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะ มีสาวๆหรือหนุ่มๆรายล้อมรอบตัวเยอะมาก แล้วคุณก็เลยเซอร์ไพรส์นิดนึงที่เขาอะเข้ามาชื่นชอบคุณแล้วมาดามใจให้คุณหรือมาพูดคุยมาทำให้คุณรู้สึกดีนะคนคนนี้จะมาดามใจคุณนะ และเขาก็ดูจะ แพรวๆกับคุณนิดนึงอะนะมันก็เป็นไปได้ว่าความแพรวๆ ของเขามันทำให้คุณแบบรู้สึกดีมากๆทีเดียวนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย